สวัสดีครับทุกคน ทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงอลาสกันมาลามิว การเลี้ยงอลาสกันมาลามิวเป็นที่นิยมในหมู่รักสุนัขด้วยเหตุผลหลายประการครับ ที่ครอบคลุมทั้งด้านลักษณะทางกายภาพ อารมณ์ และก็พฤติกรรม รวมถึงความสามารถเฉพาะตัวของสุนัขสายพันธุ์นี้ด้วย หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพครับ อลาสกันมาลามิวเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ เพศผู้หนักประมาณ แปดสิบห้า ปอนด์ และเพศเมียหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า ปอนด์ครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นิ้ว ซึ่งทำให้มันนั้นดูสง่างามและก็น่าเกรงขามครับ มีขนสองชั้น ขนชั้นในนั้นหนาและก็นุ่ม ส่วนขนชั้นนอกนั้นหนาและก็ยาวปานกลางครับ ทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศหนาวได้ดี ขนเหล่านี้ยังมีสีที่หลากหลาย เช่นสีเทา สีดำ สีแดง หรือว่าสีขาวครับ สอง อารมณ์และก็พฤติกรรม อลาสกันมาลามิวมีความซื่อสัตย์สูงมากครับ พวกเขามักจะผูกพันกับครอบครัวและเจ้าของอย่างลึกซึ้ง เป็นสุนัขที่มีความเป็นมิตรและก็รักสังคม มาเข้ากันได้ดีกับคนและก็สัตว์เลี้ยงอื่นในบ้านครับ สาม พลังงานและก็ความแข็งแรง สุนัขสายพันธุ์นี้มีพลังงานสูง และต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ การพาสุนัขไปเดินหรือว่าวิ่งทุกวันเป็นสิ่งสำคัญครับ อลาสกันมาลามิวถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อการลากเลื่อนในสภาพอากาศที่หนาวเย็น พวกเขามีความแข็งแรงมาก สามารถลากของหนักได้อย่างง่ายดายเลยครับ สี่ ความสามารถในการฝึกฝน มาลามิวเป็นสุนัขที่ฉลาดครับ และสามารถเรียนรู้คำสั่งได้เร็ว แต่ต้องการการฝึกที่มั่นคงและก็สม่ำเสมอ พวกเขานั้นมีความเป็นอิสระสูงครับ บางครั้งก็อาจจะดื้อ ทำให้การฝึกฝนนั้นต้องใช้ความอดทนและก็เทคนิคที่เหมาะสม ห้า การป้องกันและก็เฝ้าระวัง เขานั้นมีสัญชาตญาณในการปกป้องพื้นที่และก็ครอบครัวของตน ทำให้เขานั้นเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดี เป็นสุนัขที่มักจะตื่นตัวและระมัดระวังต่อสิ่งแปลกปลอมในบริเวณบ้านครับ หก ความต้องการด้านการดูแล เนื่องจากมีขนที่หนาจำเป็นต้องแปรงขนเป็นประจำครับ เพื่อป้องกันขนพันกันและก็การตกขน ต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรักษาสุขภาพและก็ความแข็งแรงของร่างกายครับ เจ็ด ประวัติและความเป็นมา อลาสกันมาลามิวนั้นมีต้นกำเนิดจาก阿拉斯ก้าครับ ใช้เป็นสุนัขลากเลื่อนในพื้นที่หนาวเย็น มีประวัติยาวนานในการเป็นสุนัขทำงานร่วมกับมนุษย์ในการสำรวจและก็การขนส่งในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับอลาสกันมาลามิว การเลี้ยงอลาสกันมาลามิวคุณต้องเข้าใจในธรรมชาติของสายพันธุ์นี้ และเตรียมตัวในการดูแลพวกเขาอย่างเหมาะสมครับ หากสามารถตอบสนองความต้องการทั้งทางร่างกายและก็อารมณ์ได้ อลาสกันมาลามิวจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และจะเป็นสุนัขที่อยู่ในครอบครัวของคุณได้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ